ขอบพระคุณค่ะ
อาจารย์มาหมดแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อย
มาแล้วนะ
มาแล้ว
เป็นอะไรคะ
เป็นไร อะไรอยู่ดีก็เสียงหาย
เอา
ปลื้มตื้นตัน
ไอ้นี้ไหมคะฉีดพ่นเข้าในคอ
ปลื้มตื้นตัน
หัวเราะไปเลยค่ะ นะคะไม่ต้องกลัวใครด่าแม่แล้วค่ะ
อย่าทายเยอะเราทายเยอะนะเราเนี่ย
ทายเยอะคือ
ไม่มีอะไร
ไม่ได้ทายอิน เดี๋ยวทำไมมันขางล่ะคะ ทุกคนช่วย อันนี้ให้ดิฉันหน่อย ช่วยแชร์ไปหน่อยช่วยแชร์ไปหน่อยพี่ปองมาตบมือให้พี่ปองค่ะ โอ้ยลมเพลลมพัดลมอะไรพัดมาคะ
หลังจากนัดมา3 รอบ 4 รอบ
ไม่ได้เจอกันทันที
เทแล้วเทอีกเทแล้วเทอีก
วันนี้ได้เจอพี่ปองหนูดีใจมาก
ดีใจขนาดไหนหนู
มากเลยค่ะขอหมอนหน่อยค่ะขอหมอนหน่อยลองขอลอง
หมอช่วยหน่อย ทำไมอ่ะ
มันจมค่ะ ดีใจค่ะที่พี่ปองดีใจที่เจอหนูไหม
โอ
หนู้ดีใจมากที่ได้เจอพี่ปองนะ
ย
อย่าแบบอย่าซบหน้าหนูเยอะ
ทำไมกอดแล้วยิ้มอ่ะ
ทำไมอ๋อ
เดี๋ยวเครื่องสำอางหลุดนะคะ
3 ทุ่มไม่มีอยู่จริง
ใดๆคือ
เหมือนเดิม
3 ทุ่มเท่ากับ
3 ทุ่มเท่ากับ3 ทุ่มเกือบครึ่ง
นั่นแหละค่ะมีคนบอกว่า รอนานเอาไมค์ออกไหมเนี่ยเสียงออกไหมเนี่ย
ออกนะ
อ่ะ
ออกไหม
ทำไมไมค์เราไม่ออกออกไหมคะ
ออกไหมฮะออกไหมฮะ มาแล้ว คิดถึงสองคนนี้มากค่ะ
เสียงออกไหมคะทุกคน
ชอบแพรรี่มากๆชอบออกไหมฮะออกของแพรรี่ออกไหม
เสียงออกไหมคะ เสียงออกไหม
ของพี่วันยังไม่มีใครว่าไม่ได้ยินเสียงนะก็เหมือนจะได้ยินกันหมด
ได้ยินนะได้ยินนะ
ได้ยินไหมคะทุกคน
โอ้โห
ฮัลโหล
ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้แม่ สะดุ้งเฮือกเลย
Help me please
ใครว่าไม่ได้ยินเสียงนะก็เหมือนจะได้ยินกันหมด
อ้าวทำไมมันไปดังที่พี่โทล่ะเดี๋ยวนะคะ
ทำไมมันดังที่ผม
ไปดังเสียบผิดรูหรือเปล่า
เดี๋ยว
ถูกแล้วนะ ทำไมไปออกที่นู่นน่ะ ของเราออกเรียบร้อย ครับ เช็คเสียงนิดหน่อยนะฮะตอนนี้นะฮะอยู่ที่บ้านของแพรรี่นะครับผมไม่ได้มานานแล้วฮะ
ออกไหมคะทุกคน ได้ปะ
ชัดเจนนะ
ได้แหละ
ออกยังออกแล้วเสียงออกไหมของแพรรี่
อันนี้คือเสียงนี้คืออะไร
ออกไหมคะทุกคน
ออกไหมออกไหม
มาแล้ว
มันไปออกก็เพราะว่าฉันไปอยู่ใกล้นุ่นไงมันก็เลยดัง
ออกก็ละ ของเราเสียงออกชัดเจนนะ
นี่ไง ออกคืดออกหมดแล้วเนี่ย
ออกหมดแล้วครับ
น่าจะหลวม
ออกค่าผ้าแพร <laughs> ออกค่าผ้าแพรด้วยแพรรี่
เสียงกล้องเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เออมันเดี๋ยวกล้อง
ทำไมเสียงมันดูกล้อง
เราเช็ค
ของนี้ของอาจารย์ได้ยิน
หายกล้องหรือยัง
เหลือของพี่วัน
ได้ยินค่ะของเราของเราเรียบร้อย
ของพี่วันเขาบอกว่าได้ยินค่ะได้ยินจาก
เช็คของแพรรี่หน่อย
เนี่ยได้คิด
ดีใจมีคนบอกว่าดีใจที่ได้กลับมาคู่กันค่ะพี่ปอง หนูก็ดีใจมากเช่นเดียวกันที่ได้กลับมาคู่พี่
ดีใจมากๆเลยฮะ
ค่ะได้ยินจ้ะ
มันไปดังอยู่ตรงนู้นน่างงมากทำไมเสียงมันถึงไปดังอยู่ตรงนู้นเพราะอะไร
อย่าพูดแล้วกันตรงนั้นอ่ะ
ทำไมอย่างนั้นน่ะ เอ๊ะเราก็เสียบแล้วนะ
มันเหมือนแบบได้ยินไกลๆ
เข้าแล้วอ่ะ เราก็เสียบเข้ารูแล้ว
เสียบใหม่อีกทีก็ได้
ทำไมรู
ปกติก็ใช้เส้นนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช้เส้นนี้ค่ะ
ดึงใหม่เสียบใหม่ก็ได้2,000 กว่าคนบอกมาของแพรรี่
มันกล้องอ่ะทำไมมันกล้อง
ได้ยินค่ะแม่เสียงหัวเราะดังไกลถึงกทม มันสะท้อน
สะท้อน
ขีดเป็นไง
หรือว่าไมค์เราใกล้กันไปห่างไหม
สามขีด
มันไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมไมค์จะกี่ตัวก็ได้ใช่ไหมเหมือนป้ารัตนาใช่ไหม
มายัง
พี่ได้ยินชัดเจนนะ
สวัสดี
คิดถึงคิดถึงคิดถึงครับโอ้เยอะแยะมากมายเลย มาเราจะได้ย้อนเสียงเรียบร้อยได้ยัง
ของพี่วันบอกเสียงอยู่เสียงมันอยู่ไกลแต่เขาบางคนบอกว่าชัด ได้ยิน
ก็มีทั้งบอกว่า
ไม่ชัดมีคนบอกไม่ชัด
มีคนบอกว่าเสียงอยู่ไกล ของเพจเรานี่ชัดเจนแล้ว
เฮ้ย
ทำไมเสียงมันไปดังที่คนพูดตรงนู้นน่ะดิฉันงงมากทำไมเครื่องขยายแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง เครื่องขอดูจากเพจของพี่ปองกันก่อนนะคะทุกคนขา
ซ่อมอันนี้ก่อน
ทำไมของดิฉันมันสุดขีดแป๊บนึง
แหม มาก็มาเลท เสียงก็ก้อง
เดี๋ยว เสียงก็ก้อง ทำไมอย่างนั้น
เอามาก็เสียบใหม่ได้
เดี๋ยว
รอสักหน่อยนะเรียบเดียวครับแต่ว่าก็แชร์กันไปฮะในระหว่างที่
นอนได้ปะพี่
มันไม่ได้ใช้นานนะคะ
รอแล้วก็ แชร์กันไป
มีลองอีกรอบนึง
นะ
แล้วเสียงพี่มันก็ดังนะ แต่ว่าเสียงผมมันไม่น่าเข้าไงจริงๆอะ
พออยู่ตรงนี้มันดังอ่ะทำไมมันอย่างนั้นน่ะ
ไหนลองฟัง
เสียงผมจริงมันไม่น่าเข้าไง
สวยมากแม่นี่
ได้ยินไหมคะทุกคน ใครลองเช็คให้ดิฉันหน่อยได้ไหม
<laughs>
เห็นไหม
ก็ไม่นะมั้งไม่เราไปด้วยนี่
เกี่ยวเหรอ
ไม่เราก็ไปด้วยนี่ ดูอีกมุมก็เหมือนเอสุภชัยนะ
เนี่ยพี่ไปวันชัดมากนะเสียงพี่อะแต่ว่าเสียงผมไม่ควรเข้าไง
เดี๋ยว มาหรือยังคะ เดี๋ยวหนูนั่งอยู่ตรงนี้
เสียงพี่หายเหรอ เราเอาเมื่อกี้เราถอดลองนิดนึงฮะเราถอดลองนิดนึง จากโคราชรายงานตัวชัดเจนไหม
ขอบคุณนะคะ
คิดถึงทั้งคู่แพรรี่ต้องเอาไมค์ขึ้นมาอีกค่ะมีคนแนะนำคุณนาตยาแนะนำ นะ
เนี่ยนี่ของพี่มาบอกชัดค่ะเนี่ยชัดค่ะ
ชัดขาดชัดขาดแล้ว
ชัดค่ะไม่รู้
ของพี่ก็ชัดเจน
ไม่ชัดค่ะพี่ปองมันไม่เข้า
ของแม่วันก็ชัด หรอ
ทำไมไม่เข้าเดี๋ยวหนูงง
เช็คนิดนึงฮะ รู้สึกว่าปีที่แล้วเราก็อย่างนี้ไหม
อย่างนี้เลยค่ะตอนไลฟ์เป็นอย่างนี้เลยค่ะไลฟ์แรกก็คือแบบนี้เลยสัญญาณมันไม่ดูดหรือว่ามันอะไร
ปีที่แล้วเราก็อย่างนี้แหละฮะย้อนอดีตก็เลย
ไอที่อย่างอื่นทำไมดูดดีทำไมสัญญาณไม่ค่อยดูด
ใช่ใช่
หมายถึงไอติม
ไอติม
ใช่เขา
เนี่ย
ปิด
พอมาอยู่ตรงนี้ชัดมาก
อยู่ตรงนั้น พี่ดูมุมหนึ่งเหมือนเอสุภาชัยจริงนะ
ทำไมทุกคนว่าหนูเหมือนพี่เอ
อาจารย์กด
อ่ะไลฟ์ของพี่ปอไปก่อนอะไรคะ
test
ทำไม
อาจารย์อธิบายรูปเพจอาจารย์ก่อนว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
อ่ะคุยไปก่อนคุยไปก่อนครับพี่ปองเดี๋ยวหน
ได้ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของแพรรี่นะครับครบรอบ1ปี2พศนะ
ูเข้าอันนี้ คุยไปก่อนคุยไปก่อนค่ะ
ย้อนอดีตกันไปที่เราได้พบได้เจอกัน
เดี๋ยวหนู
ก่อนที่เราจะไลฟ์กันปีที่แล้วนี่คืนก่อนจะไลฟ์เนี่ยผมก็นั่งดูน้องหัวเราะ เขาบอกหัวเราะ 80% ผมก็เอ๊ะจะไปหัวเราะอะไรกับน้องดีตอนปีที่แล้วนะ
ช่างรู้นะคะเขาวัดยังไงคะหัวเราะ80 90สารแหนมาวัดนะคะว่าหัวเราะยังไง
จะย้อนไปกระทรวงใช่ไหม ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อ๋อไม่ต้องเอ่ยชื่อโอเคค่ะ
นะ
อืม
ก็นั่งดูน้องแล้ววันต่อมาคืนต่อมาก็คือเนี่ยฮะคืนที่3กันยายนแบบนี้แหละก็เวลาน่าจะราวๆนี่แหละประมาณนี้แหละ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่มีโอกาสจะเรียกมาอีกนะคะ
นะก็ มาไลฟ์คู่กันก็สะดุดประมาณนี้แหละเสียงเป็นยังไง
ได้ค่ะ เดี๋ยวส่ง
ภาพเป็นยังไง
ได้
มา
นะ
ได้
แล้วมาแล้ว
ก็ลักษณะอย่างนี้เลยย้อนอดีตกันไป
ขอบคุณพี่
คำว่าลักษณะอย่างนี้เลยคืออะไรคะ
ก็ยัง ผ่านไป1ปีก็ยังก็คืนอย่างนี้ไงมีปัญหา
เดี๋ยวโอเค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 
เสียงก็จะมีปัญหาหน่อยติดๆขัดๆนะไม่น่าเชื่อว่าผ่านไป1ปี
โอเคโอเค โอเคโอเค มาค่ะ
เราก็ยังอารมณ์เดิมเหมือนเดิมนะ
ถ้าไม่ได้ตอนนี้ก็คือยังไงก็แล้วแต่ละค่ะมาเอาใหม่หมายถึงพี่ปอของพี่ไปเลยค่ะ
ต้องได้ ต้องได้นะต้องได้นะต้องได้นะ
วันนี้มีอะไรมาฝากน้องบ้างคะไม่ได้เจอกันนานอ่ะ
อ้าวแน่นอนนะวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์เรานะฮะฟาร์มเฮาส์
อุ้ยมีสปอนเซอร์เหรอคะรายการพันอย่างนี้มีสปอนเซอร์เหรอคะ
ธรรมดาที่ไหน
โอเคค่ะ
เรามีฟาร์มเฮาส์นะแล้วก็เป็นรสชาติใหม่ด้วยนะฮะฟาร์มเฮาส์ต้องขอบคุณมากๆเลยนะเขามี
มาค่ะ
ได้ยินอยู่นะ
รสชาติใหม่มาตลอดนะแล้วก็
ฟังอีกรอบ
พิเศษนะฮะสำหรับการมาหาแพรรี่วันนี้นะครับก็มีนี่เลยฮะขนมปัง loaf รสมอคค่าบัตเตอร์สกอตนะฮะซองสีแดงๆนี่เลยฮะอยู่ในนี้เลยอยู่นี่เลย
ไอเวลาก้มดูข้างล่างนั่นก้มหาอะไรก้มอะไรคะ
ก้มดูว่านี่นะซองนี้
อ๋อโอเคค่ะ
จะขายพี่ทำไม จะขายพี่ทำไมเนี่ย
สัญญาณ
เราเนี่ย ชอบขายพี่อ่ะ
อ๋ออาจารย์ของเราก็ไม่ได้ยิน
ปีที่แล้วเอาเป็นไงก็เอาเป็นไง เอาของเราไม่ได้ยินแล้วเอา ช็อตอย่างนี้นะไม่ได้ยินไม่ได้นะ มายังเสียงมาหรือยัง เนี่ยอุตส่าห์ชงมา
เสียงมัน จะว่าสัญญาณไวเลสตีก็ไม่น่าใช่
หายหมดแล้ว ไหนดูซิเสียงมาไหมครับผมได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงผมไหม
มันสองเครื่องมันตีกัน หนูว่า
อาจารย์พูดดิ
ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ยมันเสียงเข้า
คือถ้าอย่างนี้เสียงธรรมชาติดีกว่าหนูว่า ถ้าอย่างเงี้ย
เอาเสียงธรรมชาติเหรอ
เอาเสียงธรรมชาติดีกว่า
เอาลองดูนะ
เอาไหม
สัญญาณโซลาโมนิกตีกันเหรอไม่แน่ใจปัญหานี้
ใช่อ่ะงั้นของหนูไม่เอาละเผื่อมันช็อตอีกหนูไม่อยากมีปัญหา
งั้นของพี่ลองใช้ไมค์ของน้องลองธรรมชาตินี้เหรอ
เดี๋ยวหนูเข้าอ่ะ อ่ะลองอีกทีลองอีกทีอ่ะ
ยังลองอยู่นะ
อ่ะมา
ตอนนี้หายทั้งสอง หายก็มาหายช็อต
พี่แป้งคะดูอันนี้เราหน่อยสิอ่ะเข้าเพจ
หายก็มาหายช็อตสำคัญ
แล้ว
เอางี้
ครับ
ก็อย่างที่พี่เราบอกเอาเครื่องเอาลองเครื่องหนึ่งก่อน
ลองดู
เอาซะว่า
ปิดเครื่องหนึ่งก่อน
มาหรือยังมาหรือยัง
อ่า
ลองเครื่องเราก่อนนะได้ยินค่ะปกติแล้วครับของเราปกติแล้วครับได้ยินแล้วครับ 1 ปีผ่านไปยังวุ่นวายเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือน้องสวยขึ้น
เพิ่มเติมคือวุ่นวายมากขึ้นค่ะ
นะ ได้ยินแล้วได้ยินแล้วทีนี้โอ้พี่ปิดเสียงแล้วได้ยิน
เนี่ยเสียงยังก้องอยู่เลยของอาจารย์
ได้ยินแต่ได้ยินใช่ไหม
มันได้ยิน
ได้ยินแต่กล้อง
เนี่ยแต่ของพี่ไววันเสียงชัดมาก
กล้องไหมครับ ได้ยินค่ะ อยู่ทางไหน
พี่ปองลองพูดหน่อยค่ะ
อ่ะ ก็มาเจอกันอีกครั้งครับผมก็
ไม่ต้องแล้วของเราไม่ต้องของเราไม่ต้องแล้ว
ลองแล้วลองอีกลองแล้วลองอีกนะอ้าวไม่เป็นไรครับเพราะว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
1 ปีผ่านไปเราให้ย้อนบรรยากาศวันนั้นไงว่าก่อนจะไลฟ์เราก็แบบว่าประมาณนี้
เดี๋ยวมันตีกัน
ไม่มีอะไรที่ perfect สมบูรณ์แบบหรอกค่ะดูดิฉันนะคะดิฉันพยายามสวยแต่ก็สวยไม่เสร็จนะคะดีใจนะคะทุกคนอะแล้วแต่เลยเอาไมค์ออกแล้วค่ะเสียงแบบนี้เลยแล้วการธรรมชาติดีธรรมชาติลงโทษอะค่ะ
นะ
มันได้แค่นี้อะค่ะพี่ปองค่ะ
อย่างพี่ชัดเจนไหมอ่ะ
จะลอง เอาของเราติดพี่กันดูก่อน
มาเลยค่ะ
แล้วค่อยเอาออก
แล้วของเราชัดไหมอ่ะเช็คดูนะ
เดี๋ยวฟังอีกรอบนึง
ชัดไหมครับเสียงผมชัดไหมครับออกมาหน่อยครับ
แหมไอทีไมค์นี่ไม่ค่อยจะดูดนะคะอย่างอื่นดูดดีมาก
ครับ
หมายถึงตัวหนูเอง
<laughs> จะถามว่าไอติมอีก
โอเค
สงขลาดังฟังชัดเจนจ้าอ้าว
หนูขอแบบ ปรบมืออีกรอบนึง
ได้แล้วครับ
ชอบแบบตบมือ
เอาอันดับแรกขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน
ขอบคุณไปเลย
รอบที่2นะฮะจากฟาร์มเฮาส์นะฮะนี่เลยนะฮะขนมปังลบรสมอคค่าบัตเตอร์สกอตนะครับผมนะครับก็เป็นขนมปังที่หอมมาก นุ่มมากอร่อยมากคุ้มมากแล้วก็ใหญ่มากๆด้วยนะโอ้โห
อะไรใหญ่คะ
ขนมปังใหญ่มากๆ
อ๋อขนมปังใหญ่มาก
เขาเรียกว่าอิ่มจุกอิ่มจริง
ค่ะ
นี่เลยอิ่มจุกอิ่มจริงนี่ถ้าเกิดว่าเข้า กินร้อนๆนะมันอร่อยเพิ่มขึ้นอีก2
อร่อยไหมคะ
เท่านี่
ฟาร์มเฮาส์คะช่วยเข้าดิฉันด้วยนะคะ
หอมแล้วก็นุ่มมากนะครับผมอยากจะแกะให้กินตอนนี้เลย ชัดเจนนะ
ไม่ของพี่วันไม่ได้
อะไรคะโอเคได้ยินไหมได้ยินปะล่ะ
ยังไม่เสียบไมค์เสียบไมค์ให้หน่อย
เสียบแล้วค่ะโอ้ยไม่ชอบเสียบค่ะชอบโดนเสียบ
ไปทางสวยแล้วก็ไปทางนี้นะเราอ่ะ
อ่ะพี่ปองพี่คิดลึกอะไรโดนเสียบก็คือโดนแทงโดนมีดแทง
ครับ
แล้วยังไง
คิดดีไม่ได้เลย
โอเค นะ
เสียบได้แล้วเสียบได้แล้ว
หน้าหนูมันเป็นคนแบบคิดดีไม่ได้ใช่ไหม
นอกจากขนมปังลบ นะรสมอคค่าบัตเตอร์สกอตแล้วมีอีก2รสด้วยนะขนมปังลบลูกเกดขนมปังลบลูกเกด
รสอะไรคะ อร่อยนะหนูชอบ
และขนมปังลบโกโก้ลูกเกดช็อกโกแลตชิพด้วย
แล้วคือเอามานี่คือให้หนูทานด้วยปะ
รสชาติใหม่ให้ก่อนเลย
อุ้ยขอบพระคุณค่ะ
นี่เลย มีมอคค่านะครับสกอตบัตเตอร์สกอตนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
นี่
ขอบพระคุณมากค่ะ
และขนมปังลบลูกเกดโอ้
<laughs> เยอะเนาะหนูไลฟ์มาไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
เยอะมอบให้
ไม่เคยมีอะไรเข้าเลยแต่พี่มาก็คือมีอะไรเข้า ดูมีอะไรดี ยังไงคะ
ก็จะได้ให้อิ่มเดี๋ยวหาว่ามาแล้วไม่มีของฝากนะครับ
อันนั้นกินได้หมดกล่องเลยนะ
กินได้หมดกล่องนะมีกล่องมาฝากเลยนะครับใครที่สนใจก็มีเขามีเพจฟาร์มเฮาส์อยู่แล้วนะครับฟาร์มเฮาส์นะฮะฟาร์มเฮาส์ไทยนะฮะติดต่อได้เลยฮะ
ค่ะ
อ่ะอ้าว
<laughs> เสียงเหมือนกายอ่ะเดี๋ยวหนูขยับให้ทุกคนพี่ปองเอาเลยค่ะเป็นยังไงบ้างครบรอบ1 ปีแล้วนะคะตำนาน2 พ.2เรา
ก็มีคนสะกิดนะฮะ
ค่ะ
เราก็เอ๊ะน้องจะว่างหรือเปล่าเพราะน้องเดินสายอัดรายการเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
นะฮะ
เดินสายเท่ากับ
ก็พอ ก็ไปรายการนั้นรายการนี้พี่ก็ติดตามดูอยู่
อ่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็ พอเห็นน้องโพสต์ปุ๊บก็เฮ้ยไม่ได้แล้วเราก็นัด2รอบ3รอบไม่ได้มาสักทีรอบนี้ก็เลยต้องมาละเพราะถ้าไม่มานี่น้องน่าจะ
หนูขอแบบ หนูขอแบบใกล้ๆเลยอ่ะ
<laughs> น้องน่าจะโกรธจริงนะฮะ ก็เลยได้มาวันนี้ครับผมนั่นแหละ ฟาร์มเฮาส์ก็สนับสนุนพอดีเลยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับผม นี่แหละ ก็ตื่นเต้นฮะเพราะว่า1ปีที่แล้วก็ตื่นเต้นได้ไลฟ์แบบเป็นทางการ ไลฟ์แบบ โอ้โหเราก็ไม่คิดว่าคนจะ200,000 กว่านะวันนั้นเนาะ
อืม
โอ้โหตกอกตกใจมากเลย
ค่ะ
นะของพี่ เนี่ยตลกอย่างหนึ่งของพี่ตอนนั้นน่ะ 4-5 พัน
ค่ะ
พี่เข้าใจว่า 4-5 หมื่น
<laughs>
งั้นเราขอย้ายมุมบ้าง
คนดูเยอะมาก
<laughs> แล้วแต่ครับ ฮะ
ไปวันนี้หนูไปดูย้อนหลังใช่ไหมมันแจ้งเตือนอะคนดูเราวันนั้นประมาณ6.9 ล้านอ่ะพี่ปอง
โอ้โหรวมแล้ว6.9 ล้านจะ7 ล้าน
ประมาณ6.9 ล้านอ่ะค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เออ
แล้วก็ดูย้อนหลังนะรวมๆแล้วดูกันก็เยอะนะก็ทำให้เรามีวันนี้แหละนะได้มาพบมาเจอกันจนแบบว่าคนติดตามเป็นแบบ
อืม
2-3 ล้านอย่างเงี้ย
FC บอกว่า
เนาะ
นะ
แบดพีกับโจลี่
นี่แบทพิกโจลี่นี่
โจลิ มานะคะนี่คือแต่งชุดแบบต้อนรับพี่ปองเลย
ครับ
คืออยากให้พี่ปองเจอน้องในลุคแบบใหม่ๆบ้างนะคะ
จริงๆพี่เจอตลอดนะในเพจเนี่ย
<laughs> มันไม่ได้เจอแบบตัวจริงอย่างนี้ไงแบบเรามาไลฟ์กันแบบนี้มันไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ โอ้โห โอ้โห
เออ
ดูยังไงก็เอสุภชัย พี่เอเขาก็สวย
พี่อ้ำส่งดาว 2,500 ดวง
เป็นไงพี่อ้ำขอบคุณพี่อ้ำ
ขอบคุณหมออ้ำนะคะ
หมออ้ำอิรา
ของเรา
พี่ชายสุด
วัต
200เลย
ที่รัก
ของเรายัง200อยู่เลยหมออ้ำ
ขอบพระคุณที่ส่งดาวให้รู้สึกเหมือนฟีลลิ่งเหมือนวันนั้นที่เราไลฟ์กันคู่กัน
ใช่ เขาจะส่งดาวส่งอะไรกันเยอะบางทีจนอ่านแบบคอมเมนต์ไม่ทันอ่ะอ่าน
ใช่
พี่ภาวินี 50 ดวง
คอมเมนต์ไม่ทัน
โอเคไหมหันมามองเนี่ย
มีคนถามว่า
อ่านมองอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าอันนี้จะได้ไม่บังกล้อง
มีคนบอกว่าไลฟ์ในห้องน้ำเหรอคะเสียงก้องมากมึงกูพยายามทุกอย่างแล้ว กูพยายามที่จะเปลี่ยนมุมกูพยายามที่จะนู่นนี่นั่น
แต่
มันก็ได้แค่นี้ให้กูเถอะ
เอา มันจะได้กล้อง
เออ
มันจะได้กล้องโลกมันจะได้กล้องไปทั่วประเทศเกิดกล้องไง นะมีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายนะฮะ
<laughs> นะคะ โอ้ยเสียงเบาคืออะไรเนี่ย
แต่ปกติ
ก็อยู่ใกล้แล้วนะ
สัญญาณมันลิงก์กันคนละตัวมันไม่น่าจะชนกันนะ
อยู่ใกล้แล้วนะ สวยหล่อแพ็คคู่ค่ะโอ้โห
ถ้ามันจับคู่คนละตัวมันไม่น่าจะซ้อนกันได้
แล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้อ่ะคุยไปเถอะเดี๋ยวก็ได้ยินเองแหละ
เดี๋ยว
คุยกันพยายามมึงเปิดลำโพงให้สุดเลยลำโพงมึงอ่ะในโทรศัพท์พวกมึงอ่ะเปิดให้สุดถ้าเปิดไม่สุดต่อลำโพงนอก นะคะ
บลูทูธเชื่อมบลูทูธ
ได้
เชื่อมบลูทูธแล้วก็
เสียงเบามาก
ไม่ได้เสียงพี่ชัดเจนอยู่
ชีวิต
ทำไม
นะใช่เอาแบบกล้องมาตั้งกล้องหน้าไปเอาขาตั้งมาคุยเข้ากล้องพี่ปองไปก่อนเลย
อ่ะ
อ่ะยังไงครับเดี๋ยวนี้ลูกบอกเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ติดขายหล่อเหรอออกรายการวันนั้นออกรายการพี่จอมขวัญเขาให้พูดอะไรก็ติดหล่อนุ่มนวลนะมีคนบอกว่าสำรวมกว่าตอนเป็นพระ <laughs> ทำไมตอนเป็นพระไม่สำรวมแบบนี้เนี่ยถ้าสำรวมแบบนี้ก็ไม่ได้ออกมาแบบนี้หรอก
เออ
เออ
ทำไม
ก็แหมก็รู้อยู่สไตล์คุณ
สร้าง character ไงอาจารย์บอกเลย
เออมันเป็น character ใหม่
character
นี
โอ
นี่
ดูสาย่ตาเออ
้
แต่ว่ารู้สึก
อ่ะ
น้องน้อง
character นี้เริ่มไม่ work
เอาโทรศัพท์มา
เออเริ่มไม่ work แล้วคนทักเยอะละสงสัยจะต้องกลับไปเฮฮาสนุกสนานเหมือนเดิมละ
ต้องเฮฮาค่ะพี่ปองหนูว่าคนเรามันจะดูแบบมีความสุขที่สุดเมื่อ
เขาบอกว่าเข้าเพจนี้เสียงอาจารย์สมปองอะดี
ต่อเมื่อได้เป็นตัวของตัวเอง
ครับ
จริงหนูอยากให้พี่หนูกลับมาแบบ
อ่ะโชว์
ขายขำอ่ะหนูอยากให้พี่หนูแบบกลับมาขายขำแบบ
ได้แล้วจัดให้
กลับมามีความสุขมีเสียงหัวเราะเยอะๆอะไรแบบนี้ค่ะ
<laughs>
พี่ต้องแบบยิ้มแบบกว้างๆยังจำมุกตัวเองที่ตัวเองเล่นตอนเป็นพระได้ไหมคะที่เล่นบ่อยๆอะค่ะ
อะไร พอออกมาข้างนอกมันก็แบบเหมือนอีกอารมณ์หนึ่งอะไปวันต้องยอมรับว่าแพรรี่พอออกมามันก็เอ๊ะอีกอารมณ์หนึ่งเว้ย
ยังไงคะ มันยังไงอะมัน
เอ๊ะคารวะเล่น
หรือว่ามันแบบไวทองแล้วมันหมดไฟแล้ว
<laughs> ยังไม่หมด
อ๋อยังไม่หมดโอเค
แต่มันแค่จังหวะอะไรเงี้ยมันเหมือน
มันไม่ได้ใช่ไหม
มันเหมือนรอจังหวะอยู่คนที่จะโบ๊ะบะกับเราอะไรเงี้ยแต่ตอนเป็น
มันก็หายากนะเพราะว่าคนเรามันต้องแบบได้คนที่แบบเคมีมันเข้ากันน่ะหนูว่าหนูชอบคำว่ามัน
เออเนี่ย นี่มัน
ถ้าเคมีมันไม่เข้ากันมันคือมันก็ไม่ได้นะ
เหมือนมาเงี้ยโอ้โหงูพันกงพันคอเงี้ย
มันคอนะคะเนี่ยไม่เก็บพุงเก็บเพิงให้เลยนะคะตั้งกล้องคือแบบข้างมาเต็มเลย
นี่ ไม่มีแล้วลงตั้ง20 กิโล
<laughs> เสียงเพจนี้ชัดมากโอเคฟังชัดกว่าตอนแรกใช้ได้แล้วเพลลี่ไม่ต้องแล้วก็แน่แต่ครับดูในเพจพี่ปองไปเลยเลิศ
อ่ะ ตอนแรกน้องก็พูดอย่างนี้แหละ
<laughs> เสียงดี
ก็ว่าจะให้ออกเพจพี่นั่นแหละสุดท้ายก็ต้องกลับมาจุดนี้เหมือนเดิม
<laughs> แรงมีคนบอกแรงไวพองสวัสดีครับลุงพลใครคะ
นะ ชอบแซวพี่ที่ลุงพล
มา
นี่ฝั่งนี้
เหมือนลุงพลเหรอ
เหมือนตรงไหนอ่ะ
มีหลายคนเลย
เหมือนตรงไหน
เหมือนลุงพลพี่ฉันหลอกกว่าตะพลเยอะแยะ
เออ ด่าให้หน่อย
เหมือนลุงพลตรงไหน
ด่าให้หน่อยด่าให้หน่อย
ตาต่ำ
เออ
ใครว่าพี่ฉันเหมือนตะพลก็คือตาต่ำ
เออ
นะคะแว่นท็อปเจริญต้องเข้ามึงแล้วล่ะค่ะ หล่อขนาดนี้ถ้ามึงบอกเหมือนโป๊ปธนวัฒน์กูไม่ว่าจะคำเลยแล้วเหมือนทรงเหมือน
เอ้ยเอ้ย บอก บอกเหมือนไผ่พงศธรก็มีเอออย่างนี้ก็ปลื้มใจ
ได้ อย่างนี้ไปอย่างนี้
ตั๊กบริบูรณ์ก็พอได้เออ
มึงเดี๋ยวก็ไปสร้างพญานาคกันบุญวงงูใบ
<laughs>
เดี๋ยวป้าแตนก็สับสนอีกเปรียบเทียบอะไรให้มันมีความใกล้เคียงกันนิดนึง
เออเขาแซวแหละ
ฮะ
เออ
แซวแหละ
ครับผม
ที่จริงอ่ะ iPhone อ่ะมันสามารถเพิ่มแสงได้อีกระดับหนึ่งเขาไม่ค่อยเพิ่มเหรอคะที่เพจคือไม่มีคนทำอะไรให้เลยเหรอ
เพิ่มแสงให้หน่อยสิเพิ่มตอนนี้ทันไหม
ไม่ต้องแล้วค่ะอันนี้แหละ
เพิ่มตอนนี้ไม่ทันแล้วเหรอ
มีคนบอกว่าแพรรี่น่ารักขอบคุณค่ะ
ใช่ฮะมันจะมี3 step ฮะน้องเคยสอนผมอยู่
สาม step ยังไง
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอาจจะมันสว่างขึ้นเรื่อยๆไงตึ๊บตึ๊บตึ๊บอะไรเงี้ย
นะ ถ้าพี่ดิฉันเป็นลุงพลวันนี้ดิฉันรับบทป้าแตน
<laughs> ไม่ใช่หรอก
หนูเป็นป้าแตนไม่ได้เหรอ
ไปคนละทางสิ
ไม่ไหม
มาทางนี้แหละ
โอเคมาทางนี้ดีกว่า
เรามาทางนี่แหละทางโป๊ป ทางบุพเพ โอ
โอเค
้
ปุบเพเหรอคะ ปุบเพหรือปุบพัง
บุพเพเมื่อปีที่แล้วไง
บุบเพ ดิฉันว่าหนูไม่เหมาะกับบุพเพค่ะพี่ปอง
ทำไม
หนูเหมาะกับบุบสลาย
อุ้ย ไม่หรอกสวยขึ้นสวยขึ้นจริงๆนะ
สวยขึ้นมา
เออสวยขึ้น
เนี่ยแต่งหน้าแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยวันนี้มาไลฟ์ฟรีแล้วก็เสียเงินค่าช่าง 2,000 เพื่ออะไรก่อน
<laughs>
ดิฉันเสียเงิน 2,000 จ้างช่างแต่งหน้าเพื่ออะไรก่อนคะดิฉันยังงงอยู่วันนี้อยากสวยไงต้อนรับพี่
2,000 ต้องลงทุนตลอดตอนนี้นะ
ต้องลงทุนนะคะความสวยต้องลงทุน
สวยตลอดเลยตอนนี้
อันนี้ขนาดลงทุนแล้วยังได้แค่นี้เลยก็คิดดูแล้วกันถ้าไม่ลงทุนเลยมันจะออกมายังไง
ลงทุนมากเลยอ่ะลงทุนมากเนี่ยแม่มันนั่งปลื้มใจ
พี่บอลไม่ดีนะ
แม่มานั่งปลื้ม
ไม่เทสเข้าเลย
ไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะ ไม่ต้องเทสแล้วค่ะดิฉันเป็นดิฉันอย่างนี้เลย
ได้เลยครับ
อย่างนี้เลย
เขาชมเราว่าผอมลงทั้งคู่นี่อันนี้น่าฟังอันนี้น่าฟัง
อาจารย์ก็เชื่อเนาะ
เอ้าก็ลงจริงเนี่ยนี่18กิโลนี่20กิโลนี่ใช่ไหม ลงเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไม่ได้แล้วครับ
เพิ่มแสงก็ไม่ทันแล้วล่ะเออ
ขอไฟเพิ่มแพรรี่ด้วยค่ะ
แล้วไฟ
ที่จริงอะไฟมันสว่างได้แต่เขาไม่ปรับตรงหน้าจอค่ะ
อันนี้ไงปรับไปละ
อุ้ยจับผมแล้วหนึ่งแพรรี่เธอต้องเรียนแต่งหน้าเอง
มันต้อง อ๋อ
เอาเงินมาให้ฉันเรียนสิขยันเป็นป้าข้างบ้านนะคะ
เขาก็
<laughs> ขยันแนะนำนะคะแต่ไม่เคยส่งเสีย
เขาก็อุตส่าห์แนะนำ
ฮะ
เราก็
ขอบคุณที่แนะนำแต่ช่วยเก็บคำแนะนำไว้ใช้กับตัวเองกันบ้างนะคะ
เขาก็เช็คไงว่าถ้า2,000แต่ง5ครั้ง10,000ไงเอา10,000ไปเรียนเลยเขาบอก
ไม่ติดค่ะที่บ้านมีเงิน
เป็นไงล่ะน้องผม
แซวเล่นก็อยากให้คึกคักพี่ๆอย่าโกรธหนูนะหนูแบบเฟียดๆหน่อยเพราะว่าหนูอยากให้มันสนุกไลฟ์มันสนุก
ใครจะไปกล้าโกรธแพรรี่ไม่มีใครโกรธหรอก
โกรธมาเถอะ
โกรธให้โกรธได้ด้วย คนอะไร
โกรธมาเถอะนะคะ
คนอะไรอยากให้คนโกรธ
ดิฉันไม่มีแบบเหมือนพี่ปองคือไล่ตอบเม้นคนด่าละค่ะ ดิฉันใครเม้นมาดิฉันก็บล็อกหมด
อ้าว
นะคะอ่ะ
ไม่นึกว่าจะด่าก่อน
ไม่ด่าบล็อกเลยไม่เสียเวลานะคะเสียเวลาด่าทำไม
เออ แล้วนี่จะทำอะไรอีกเนี่ย
ก็จะไลฟ์ไงก็จะไลฟ์แต่ว่าจะไลฟ์แบบของเพจหนูไงกล้องหน้า
กล้องหน้า
พี่ก็ไลฟ์ของพี่ไปหนูก็ไลฟ์ของหนู
เอาไลฟ์ก็ไลฟ์พี่ก็ไลฟ์ของพี่
นึกถึงสมัยลุงอ้วนไลฟ์ก็คือยังเหมือนเดิม
อ๋อที่ลุงอ้วนมือสั่น
หนูแนนพี่บอกเลยก็คือยังเหมือนเดิมไม่มีลุงอ้วนได้ทีมงานใหม่มาเหมือนเดิมหนักกว่าตาอ้วนอีก
มือสั่นมือสั่นพักพัก
หนักกว่าตาอ้วนอีกมึง
เหงื่อแตกผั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 กพี่อ้วนอ่ะ นะก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
มีคนบอกว่าสว่างแล้ว ขอบคุณน้องสวยไหม
สวยมาก
สวยนะ
สวยขึ้นเรื่อยๆอ่ะตอนแรกก็มอง
<laughs> โอ้ใช้คำว่าสวยขึ้นเรื่อยๆแบบสวยแบบมีพัฒนาการ
ก็เห็นน้องถ่ายในห้องน้ำแล้วบอกคนเราต้องสวยขึ้นวันละนิดวันละหน่อย
สวยแบบมีวิวัฒนาการ
นะก็สวยวันนิดวันละหน่อยก็เนี่ย
สวยโดยพาวคลินิกค่ะอุ้ยกล้องสวยนะเนี่ย
นี่
เดี๋ยวหนูไลฟ์อันนี้พี่ไลฟ์อันนู้นไปพี่ไม่ต้องมายุ่งกับกล้องหนูค่ะพี่ปอ
เอาก็ให้มองหน่อย
ไม่ต้องมอง
ตอนที่ไลฟ์กันเมื่อปีที่แล้วพี่ก็มองงี้นะเฮ้ยยังไงเหรอ
กล้องไหนดีอะไรเอ้ยเราดูดีนะกล้องนี้เราดูดี
คอมเมนต์เหรอ คอมเมนต์เหรออะไรเหรออะไรเงี้ยแล้วก็มองอะไรเงี้ย
แต่ทรงผมมันทำให้แบบ อย่าเอาดิฉันไปเปรียบกับพี่เอสุภชัยนะคะสงสารพี่เขา
อ่ะโอเค เอาเหรอ
<laughs> ไม่ได้สงสารตัวเองสงสารพี่เขาพี่เขาดูดีมาก
ไม่ใช่ไม่อยากเหมือนพี่เขาคือพี่เขาไปไกลแล้ว
จิกผมโอน500นะคะ เอ้ย <laughs> พี่ปองถ้าพี่จิกอันนี้คือมันหลุดจริงเลยนะมันคือว่ามันเป็นวิกถ้าพี่จิกก็คือโบ๊ะเลยโป๊ะเลยจริง
พี่จิกเบาๆอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นใครพูดอะไรเราจะอย่างนี้เลยนะ
อ่ะ
ซึก
รอบที่3ค่ะไม่ได้กูไม่ไลฟ์แล้วอ่ะเดี๋ยวพิมพ์นี้เลยรอบที่3ค่ะไม่ได้กูไม่ไลฟ์แล้ว
ไม่ได้คุณเป็นไรละ เออ
ค่ะ
พี่ก็ไลฟ์อยู่
ค่ะ
ออร่าทันทีแพรรี่หนุกหนานหนุกหนานนิตยาชอบบรรยากาศอย่างนี้
อะไรคะ
อ้าว ช่วงนี้อัปเดตหน่อยเป็นยังไงบ้าง
มีคนถามว่าทำนมยัง
อัปเดตทำนมเลย
ไม่ค่ะไม่
ไม่ทำเหรอ
ต้องเสือกค่ะ
โอ้ชอบคนนี้รับให้ใช่ไหมตอนนี้
รับให้ตลอด
เอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ โอ้ย
หน้าม้าแตกแล้วพี่หนูจะหยาบโลนในเพจพี่หรือเปล่าวะหนูเป็นคนอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยไม่หยาบหรอกเฮ้ยหยาบโลนได้
หลังๆหนูอย่างนี้อ่ะ เพราะเรื่องหนูว่ามันจะไม่เหมาะกับเพจอะไรนะกูรูธรรมะกับสมปอง
เอ้ย
ชอบมากใครเป็นคนคิดชื่อรายการนะกูรูธรรมะกับสมปอง
ครับ
แล้วได้นะคนดูเยอะ ดูแบบเป็นคนมีความรู้อ่ะ
กูรูธรรมะกับมหาสมปอง
ทำไมต้องฝังลูกนิมิตอะไรอย่างงี้เนาะ
ชอบมาถามไง
อ๋อโอเค
ชอบมาถามก็เลยตอบให้ซะหน่อยแล้วกัน
มึงจะให้ เขาฝังลูกบอลยังไงล่ะ
เออ
ถ้ามีคนมาถามหนูเนี่ยหนูจะตอบ
นี่ไงเขาถึงไม่
อ่ะ ทำไมต้องฝังลูกนิมิต
ทำไมต้องฝังลูกนิมิต
เคยฝังลูกบอลแล้วค่ะมันไม่ได้
ครับเด็กร้องไห้เลยไม่มีบอลเล่น นี่เขาถึงไม่ถามแพรรี่ไง
ฮะ
ถามแล้วก็ตอบอย่างนี้ไง
ทำไมอ่ะ
เขาเลยถามพี่ก็ต้องไปหาข้อมูลมานะโอ้ย นะฮะฝังไว้ตรงไหนยังไงเพราะอะไรเมื่อไหร่ยังไง
ทำไมคะ
อะไร
ขอหวีหน่อยได้ไหมคะ
เอาจะมาผีเหรอ จะมาผีจริงเหรอ
ไม่ได้ไม่ไรละโอเค
เอายอมแพ้จริงแล้วเหรอ
แต่ว่าวันนั้นก็ตึกตักอย่างนี้เนาะวันที่เราไลฟ์อะพี่ปอง
อ่า
เน็ตอะคนเข้ามาดูตอน200,000อะ
อ่า
เน็ตคือขิดไปเลยทูก็ทู
เออ
ทูกลายเป็นถูไปเลยวันนั้น
บอกแล้วไม่ใช่ AIS เหมือนพี่เนี่ยวันนั้นพี่ก็พูดอย่างนี้แหละ
เนี่ย
พี่ก็แบบว่าใช้ AIS ไง
iPhone 14 จะเข้าแล้วนะคะหนูก็ยังได้อยู่นะ
ได้อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้หมายถึงว่ายังได้ที่อยากได้อยู่นะ
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าได้เนี่ยต้องเป็นพี่อีกแล้วเหรอ
นะคะ
13ก็พอละมั้ง
เราสามารถกินจริงจังจริงได้ไหม
กินจริงจังได้
อันนี้คือเป็นขนมปังที่ทำมาเป็นพ็อปหรือกินได้จริงๆ
กินได้จริงๆสิฮะเอามาฝากจริงๆเอารสชาติใหม่สิ
หมดอายุวันที่8เดือน1 อ๋อเดือน 9โอเคค่ะ
เดือน 9 เอารสชาติ
ฟาร์มเฮามองหน้าแล้วมึง
เอารสชาติใหม่มาด้วยสิ
แล้วอะไรคะ
ซองสีแดงๆซองสีแดง
ขอน้ำด้วยค่ะจานคะ
ใช่ติดคอแน่นอนนี่อันนี้รสชาติใหม่ต้องอ้างหน่อย ขนมปังลบรสมอคค่าบัตเตอร์สกอตนะฮะ
แต่หนูชอบลูกชิดเนาะอร่อยกินกับกาแฟแล้วไหนกาแฟพี่หนูไม่ได้กินอ่ะ
เขาเรียกโลกเกต
ลูกเอา อ๋อ
เน้น
ลูกชิดเขาใส่กันอะไรนะ
ใส่พวกไอติม
ไอติมโอเคค่ะ
ใส่พวกไอ้น้ำแข็งใส อันนี้ลูกเกด
ลูกเกดเมธานีไหมคะ
เนี่ยมันหอมมาก นุ่มมาก นะ
อันนี้คือ
อร่อยมากคุ้มมาก
ฟาร์มเฮาส์เนี่ยเขาไว้สำหรับกินไว้สำหรับดมครับพี่ปอง
มันหอมไงเอาไว้สำหรับกิน
อ๋อโอเคต้องดมก่อน
มันหอมมากนุ่มมากคุ้มมาก
โอเค
อร่อยมาก
โอเค เนี่ย กล้องอะมันก็ปรับแสงได้อย่างนี้ก็คือน่าจะปรับตั้งนานแล้วก็ไม่ปรับนะคะปล่อยให้มันมืดอึมครึม
มันมี3 ระดับไงมี3ระดับไงเนี่ยต้องย้อนอดีตเหมือนปีที่แล้วอีกแล้ว
ทำให้ดูเหมือนแบบ
เมื่อกี้กด3ไปแล้วก็พอดีไฟ
เจ้าของ
จึงจึงจึง
เพจอมทุกข์ไม่พอนะคะสีไฟในไลฟ์ยังอมทุกข์ตามไปอีก
อมทุกอะไรเนี่ย มีฟาร์มเฮาส์ด้วยมีแต่อร่อย
มีฟาร์มเฮาส์กินฟาร์มเฮาส์แล้วมีความสุข ใช่ไหมคะฟาร์มเฮาส์กับความสุขมาคู่กัน
เนี่ย
ได้ไหมคะ ก็กินยั่วไปเลยนะคะ
เขาบอกนมเปรี้ยวต้องเข้าละ
อย่าเลยค่ะตำนานกินนมเปรี้ยว6
เอาฟาร์มเฮาส์ก่อน
ขวดไม่เอาแล้วค่ะ ไม่ไหวค่ะ มาแล้วขอบคุณค่ะ
ของเราไลฟ์หรือยัง
ดูแล้วยิ้มตามตลอดภาพที่3ค่ะไม่ได้ไม่ไลฟ์แล้วโอเค
มาคู่กันบ่อยๆนะคะ
ได้แล้ว
พี่ยังไม่ขึ้นเตือนเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวสิยังไม่ทันไลฟ์เลยมันจะขึ้นยังไงล่ะคะ
น้องแนนบอกขนมปังใส่ลูกชิดแล้วหนึ่งลูกเกดฮะลูกเกดฮะน้องแนน อ๋อ
น่ารักดี
ที่น้องกินเมื่อกี้ในขนมปังลบลูกเกด
เร็วไหมคะ1 ปีที่ผ่านไปใดๆทั้งหมดทั้งมวลพี่ปองหนูถามอีกรอบนึงอุ้ยโป๊ะเลยมึงอันนี้คือมัน <laughs> จริงไม่ได้เดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะอย่างงี้
ถามว่า
ถ้าวันนั้นถ้าย้อนกลับไปได้จะไลฟ์กับดิฉันไหมคะ
ไลฟ์ครับ
ไลฟ์แล้วเป็นอย่างนี้นะ ไลฟ์แล้วออกมาอย่างนี้เลยนะใส่เสื้อฮาวายอย่างนี้นะ
ก็ยอมรับว่าลำบาก
<laughs> เริ่มแล้วว่าลำบากยอมรับว่าลำบากแต่ก็ยังจะไลฟ์ถ้าย้อนเวลาไทม์ไลน์กลับไปได้ถ้าหนูมีเวทมนต์ถ้าหนูเป็นเฮอร์ไมโอนี่ จะเสกอะไรนะ
จะเสกพี่มาให้
ให้เป็นมาบูอากิโต
เยอะ
ร้องให้จบสิร้องให้จบสิ
ไม่ได้มันร้องว่าไงนะ มันร้องว่าไงนะ
จะเสกให้พี่มารักกับหนู ทำ
นั่นแหละค่ะเพลงนั้นแหละ
เพลงนั้นแหละ
อากิโตนะโมนะโม
แล้วโมเจอ
มันไม่มีเหรอเอาไม่มีนะโมเหรอ
นะโมมี
มี
อีชายมึงไม่เคยฟังกูเคยฟัง
นะโมนะโมพุทโธพุทโธ
ผมร้องเป็น
อยู่ นั่นแหละ
อ่ะเทมร้องสิอ่ะ
อยากเป็นเธอไม่โอนนี้จะเสกให้พี่มารักกัน
นะคะ มีคนบอกว่า บันด